แต่ตอนนี้เหมือนพี่หนุ่มกำลัง สนใจที่อีกวงการอยู่นะครับ
ครับ
กำลังคล้ายกับอีกวงการหนึ่งอยู่ในวงการเขาเรียกว่าอะไรนะ รถสปอร์ต sport car
มอเตอร์
มอเตอร์สปอร์ต
แต่รายการที่จะหมายถึงเนี่ยคือรถยนต์ทั้งวงการเลยนะไม่ว่าจะรถอะไรก็แล้วแต่
นะ
อืม
รวมทั้งรถกระป๋อนะ
ใช่ฮะ
อ่ะผมเอาตุ๊กตุ๊กไปแข่งรายการนี้ได้ไหมครับ
อ่ะ รถแข่งเป็นหลักแล้วกัน รถแข่ง
นะฮะ แน่นอนฮะไม่น่าอะไรเช่นอื่นไกลนอกจากคอคนครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
Top Gear
เฉลยแล้ว Top Gear
อ๋อ Top Gear โอเค Top Gear ท่านผู้ชม
เปิดออกมาแล้วอันนี้ พี่หนุ่มกิติกรโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองเลยเป็นรูปของ ภาพโปสเตอร์ของรายการ
นี่อย่างนี้นะคะ นี่ Top Gear นะครับ Top Gear Thailand มีแน่นอนนะครับคุณหนุ่มกิติกร confirm ซื้อมาเองเลย <laughs> เพราะก่อนหน้านี้เขารับสมัครครีเอทีฟและก็โปรดิวเซอร์รายการรถยนต์ระดับโลกเขาเขียนอยู่แค่นั้นถูกไหม เดี๋ยวกระทั่งตอนนี้ก็เปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับว่าเอ๊ะฉันทำแล้วนะ ฉันทำแล้วนะ
ทำแน่ฉันมาแน่นะ
ซึ่งแน่นอนว่า Top Gear นะครับเป็นอะไรที่โด่งดังมากในอังกฤษเนาะ แล้วก็เป็นรายการที่ทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับรู้จักเจอร์มี่คลาร์กสัน
ครับ
แล้วก็ก่อกำเนิดมีมอย่างมากมายเลยนะ ผมยังเห็นว่าคนใช้มีมจาก
แต่หนึ่งในมี
Top Gear อยู่เลยนะ
อืม
ไปจะ
แล้วก็มี ออกกระจายออกไปหลายประเทศนะครับทั้ง อเมริกาออสเตรเลียรัสเซีย
เกาหลี
เกาหลีใต้อิตาลีฝรั่งเศสนะฮะ
ใช่ มีหมดเขาก็ซื้อไปทำในเวอร์ชันของตัวเองกันไปนะครับและ เร็วๆนี้เราก็จะมีเวอร์ชันของประเทศไทยเองนะครับ โดยคนที่ก็ geek รถไม่แพ้กว่าใครนะครับ แต่เขาจะเอาใครมาเป็นพิธีกรหรือว่าใครจะเอามาเป็นคนหลัก อะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกนะว่าพี่หนุ่มกิติกรจะลงสนามเอง
ลงเอง
เฮ้ย
<laughs> นะครับแต่ว่ารายการนี้เขามี ตัวละครหลักอีกอย่างหนึ่งนอกจากพิธีกรนะฮะก็คือคนที่จะมาทดสอบขับรถคันนั้นให้ดูนะครับรายการเขาเรียกว่า The Stick เนี่ยเอคนนี้ ซึ่ง ไม่มีการเปิดเผยตัวตนนะครับว่าเขาเป็นใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนสาธิตการขับรถให้ว่ารถคันนี้ไปยังไงนู่นนี่นั่น1 2 3 4นะครับแล้วก็จะมีช่วงไปแข่งรถกับดารา
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ปัญหาใหญ่ครับ เขาจะเอาลงที่ไหน
ที่ไหน
เออ เพราะว่าเราย้อนมาดูผังช่อง7ตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นทีเดียว
โอ้ยใช้คำว่าค่อนข้างแน่นใช้คำว่าแน่นแน่นเลยทีเดียวแน่นทุกอนู
ถ้าจะปักหลัก6 โมงนะก็คือกินละครจันทร์พฤหัสไปแล้วนะ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นรีรันมั้งฮะ <laughs> หรืออาจจะแบบว่ามีละครใหม่แหละ แต่ว่าอาจจะมาไม่นานแบบเป็นซีรีส์สั้นๆอะไรเงี้ย ก็มี นะครับ แต่ถามว่ามีช่องว่างไหม ก็พอมีฮะ แต่คนจะดูหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่คนจะดูไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะต้องบอกงี้รายการประเภทรถยนต์เนี่ยพูดกันตามจริง ก็เป็นรายการที่เจาะฐาน ก็เป็นรายการที่เจาะกลุ่มฐานคนดูประมาณหนึ่งนะ คือมันไม่ได้เจาะแบบเฉพาะแบบลับ
มัน ถ้าจะพูดจริงๆมันก็ค่อนข้างนิชนะ ใน
อืม ก็เฉพาะ
เกี่ยวกับรายการต่างๆมันเป็นค่อนข้างนิชทีเดียว
เฉพาะกลุ่มประมาณนึงเลยแหละ ไม่เหมือนกับอาหารไงอาหารนี่คือค่อนข้างกว้างกว่า
อ่า
เพราะอาหารมันคือหนึ่งในปัจจัยสี่ไงที่มนุษย์ธรรมดาสามัญชนทุกคนต้องมีเพื่อเอาชีวิตรอด
เออ เพราะนั้นเวลาดูว่าเอ๊ะอยากให้เขาลงตรงไหนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าลงมันจะลงได้อย่างเดียว คนจะดูหรือเปล่าด้วย
คนจะดูไหมคนจะเข้าใจหรือเปล่า
อืม
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยล่ะเพราะต้องบอกอย่างนี้อย่างที่เราเคยบอกกันตั้งแต่ ต้องบอกกันหลายครั้งแล้วว่าคนไทยไม่ค่อยชอบเทรนด์ส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่ขออนุญาตใช้ว่าโดยส่วนใหญ่คนไทยไม่ชอบคนไม่ชอบอะไรที่มันเสพยาก
อืม
ที่มันเสพแล้วรู้สึกมันย่อยยากเข้าใจยากมันก็จะเปลี่ยนดีแหละ
เออ นะ อะไรแบบนั้น อ่ะ ก็ว่ากันต่อไปแต่รายการนี้จะมียังไงนั้นอ่ะก็อยู่ที่เขาละกัน
ครับ
อยู่ที่เขาจะดีไซน์จะผลิตอะไรก็
อืม
สุดแท้แล้วแต่ละ
เออ
อืม